ของยายรุ่นกันตัวของหวาน ตอนไปเอากล้วยกำลังดังไฟกลับมาถูก
นั่นแหละเอามาหน่อยนี่นี่ตะพีนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอีนี่ก่อนดีจะเขาเหลือปั่นหน่อยนึง
กินใส่มันต้องมาใส่น้ำจิ้มน้ำมัน เอากับมันมาใส่น้ำจิ้มน้ำมันมา
เพชรเด้อหนู
ตักมาสิกินก้อยละ
ย่างสวนเฮาเข้าไป
นี่เราจิ้ม ที่ใส่ใส่น้ำจิ้มไม่มีถั่วไม่มีอันไม่มีแต่หมอหน่อยมาใส่น้ำจิ้ม
อ๋อเข้าไปพูดเข้าไป
จับถุงหยอด
ต้องหยอดเลย
น้ำมนต์ที่ใส่น้ำมนต์ น้ำมนต์อยู่ไหน แล้วน้ำ
แต่ย้ายใส่น้ำจิ้มพันก็เอาเอาเสียบ
เอาปิดแล้ว ไม่ต้องใส่หรอกกินอย่างนั้น
เลี้ยงใส่ละมันเผ็ดต้องใส่ลงมันเผ็ด
ให้เขาตักเอาเอง
น้ำตาจะเอาสิ เอาไปกิน
กินเสร็จแล้วเอาแก้วมาใส่ถังขยะนะลูกนะ
มัดไว้ต้นไม้ก็ได้ตัว มัดไว้ต้นไม้
ใครกินเสร็จแล้วเอาแก้วมาทิ้งขยะนะคะลูก พูดเฉพาะเด็ก กินเสร็จแล้วเอาแก้วมาใส่ถังขยะนะลูกนะ
มัดไว้ต้นไม้ก็ได้ตัว มัดไว้ต้นไม้
ใครกินเสร็จแล้วเอาแก้วมาทิ้งขยะนะคะลูก พูดเฉพาะเด็ก
ก้อนเลยใช้ใช้ถุงก้อนถุงก้อนนั่นเองถุงก้อนที่มันมน
หวานของหวานตักเลยตักใส่ถ้วยเลย
มนนี่มนอันนี้เขาเลยจังไหนเอาถุงไงมาเรียน
เวลาเที่ยงมันเวลา
ถุงไงนี่ไหม
เปิดรอดเปิดแล้วกันแล้ว เวลาเขาแห่จะได้ไปเบิ้งเปิดแล้วเวลาเขาแห่ได้ไปยืนเบิ้ง
คนตักมันอยู่ตั้งนาพี่แม่
แม่มาจะได้
คนตัก
ได้ไปถ่ายรูป
ได้อันมุนเอาน้ำหวานนี่น้ำกันเนี่ยใส่น้ำไหลไหลใส่กระชอนพวกมึงนี่นี่นี่
เร็วมาเลย
ตามภาพแม่เว้ยโอ้ย แซ่บก็แซ่บ
อ่ารีบกินเผ็ดจะได้ไปกินหวานเอาแก้วมา
ใส่ให้ถูกถังขยะ
หากินหากินลูก
อย่าใส่มั่วซั่วเดี๋ยวยายตีนะ
รีบมาดิ
กินแล้วอย่าอย่ากระป๋องลงไปในสระนะลูกยายจะว่าเอาไปทิ้งขยะกับยายดู ไปหมดเอาถังเอาขยะ อย่าไปโยนใส่ลงไปในน้ำ ยังไม่ได้ขวดหนึ่งเรียง ไปนั่นแหละ
น้ำอะไรกันน้ำไม่ได้
พอจ้าพอก่อนจ้า เดี๋ยวผู้เฒ่าสิเฮ็ด
ไหนนั่งน้อยนะบ่เอาน้ำจิ้มเออ ไม่น้ำ ลงทานเพิ่นแล้วอยากกลับกลับได้ บ่เบิ่งแห่ก็กลับเลย ถ้าสิเบิ่งแห่ก็เบิ่ง ซาข่อยบ่ได้ได้ข่อยไปตีหนึ่งเบิ่งหนังจักสองเรียงกัน โดดน้ำนี่ล่ะจะอาบน้ำก็ได้
ไหนตามมาแล้วนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแก้ว
มันพอดีเนาะ ครบคนพอดีแหละ
ครบพอดีนะห้าคนหมดแล้วค่ะ เอาให้ครบ
ซื้อลูกชิ้นที่บ้านก็ได้คน เบิดแล้วแม่น น้ำจิ้มมันเหลือโดน
ของหวานต่อ
ของหวานเด้อค่ะของหวานยังอยู่
ลูกศิษย์ลูกหาไว้นั่นก็คือหลวงพ่อพระครูอุดมจันทวันดรเรานี่แหละ นะครับ เออก็พาญาติพาโยมนะครับ ชาวชุมชนวัดจันทราวาสมาร่วมบุญด้วย มาก็ไม่มามือเปล่าอาจารย์ ครับ ท่านนำจตุปัจจัยมาร่วมในการ ฟังเทศมหาชาติของคณะสงฆ์ เป็นปัจจัยก็ไม่ใช่น้อยตั้ง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับอนุโมทนาสาธุ